EnviTopics เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Envi Topics กับผม pthansatith ครับ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปหลังจากที่ EP แล้วพูดถึงนโยบายที่ น่าสนใจของอาจารย์ชัชชาตินะครับ ในฐานะว่าที่ผู้ว่ากทมคนใหม่นะฮะ ตอนนี้ วันที่6 4นะครับ4มิถุนากกต.ก็รับรองอาจารย์ชัชชาติเรียบร้อยแล้วนะครับอาจารย์ชัชชาติก็เริ่มทำงานตั้งแต่วันแรกเลยนะครับที่ผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการออกมาเนี่ย 1,300,000 กว่าเสียงนะครับก็ทำงานมาทุกวันเลยแล้วก็ ตั้งแต่วันที่แล้วตำแหน่งก็ยังทำงานทุกวันอยู่นะครับแม้แต่กระทั่งเสาร์อาทิตย์ก็ยังทำงานนะ ก็เป็นอะไรที่น่าชื่นชมมากแล้วสื่อก็ให้ความสนใจนะครับ ตัวท่านเองก็มีเพจของตัวเองนะมีสื่อของตัวเองก็มีการไลฟ์อะไรอย่างนี้เรื่อยๆนะครับก็ผมว่าดีนะครับการที่ ผู้ที่มีตำแหน่งทางการเมืองที่ทำเพื่อประชาชนเนี่ยเขา มาสื่อสารให้ประชาชนได้รับทราบว่าเขาทำอะไรบ้างนะครับดีครับดีจริงๆทุกท่านควรจะมีช่องทางเป็นของตัวเองนะครับเพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่สื่อทุกสื่อจะติดตามการทำงานของ ทุกท่านนะครับข้าราชการทุกท่านมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ แต่ก็มีสื่อของตัวเองเนี่ยก็จะได้โปร่งใสครับเข้าไปตรวจสอบได้ว่าทำอะไรยังไงผมว่าดีนะครับควรจะมี มากกว่านี้อีกนะครับสำหรับผู้ที่มีตำแหน่งทางอื่นๆด้วยนะครับ โอเคมาต่อกันที่นโยบาย ด้านสิ่งแวดล้อมที่น่าสนใจนะของอาจารย์ชัชชาติ part ที่แล้วเนี่ยพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการคมนาคมเรื่องรถ EV นะฮะวันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการขยะนะครับผมเรื่องที่นโยบายแรกก็คือนโยบายสร้างต้นแบบการแยกขยะต่อยอดให้การแยกขยะระดับเขตสมบูรณ์ครบวงจร มันจะมี2ระยะนะครับระยะสั้นก็คือสภาพแวดล้อมเมืองดีขึ้นจัดเก็บขยะได้ทำความสะอาดรวดเร็ว จากการแยกประเภทลดผลกระทบต่อประชาชนทั้งในด้านสุขอนามัยเรื่องกลิ่นแล้วก็ เรื่องการจราจรติดขัด ลดขยะเข้าจัดเก็บในชุมชนซอยเล็กและข้างถนน ระยะยาวนะครับงบประมาณจากภาษีประชาชนที่ใช้ในการจัดเก็บขยะและการจัดการปลายทางมีจำนวนเงินน้อยลงสามารถเปลี่ยนไปใช้พัฒนาคุณภาพชีวิตด้านอื่นของคนกรุงเทพได้เช่นพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะเพิ่มสวัสดิการการรับการรักษาและเพิ่มทุนการศึกษาหรือจัดซื้ออุปกรณ์ที่ทันสมัย กว่า 10 ปีที่ผ่านมากทมมุ่งเน้นการจัดการขยะที่ปลายทางเป็นสำคัญทั้งการเก็บขยะไม่ให้ตกค้างและการจัดการที่โรงแยกขยะมูลฝอยทั้ง 3 แห่งหลัก หนองแขมอ่อนนุชและสายไหม โดยระยะยาวกทม.มีเป้าหมายลดการจัดการขยะแบบฝังกลบ สู่การเปลี่ยนเป็นเชื้อเพลิงขยะหรือว่า RDF ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้างและผลักดันหลายแห่งกทม.ทุ่มงบประมาณในการดูแลรักษาความสะอาดและการบริหารจัดการขยะต่อปีสูงกว่า 12,000 ล้านบาท ส่วนทางกับงบประมาณที่ใช้ช่วยดูแลและส่งเสริมการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางที่มีงบประมาณน้อยและดำเนินงานอย่างไม่ต่อเนื่อง ดังนั้นกทม.จะต้องมุ่งเน้นต่อยอดการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง ทั้งการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี และการลดปริมาณขยะ Zero Waste to Landfill ต่อยอดและร่วมมือกับภาคีหน่วยงานที่ดำเนินการอยู่เดิม และสร้างภาคีเครือข่ายใหม่ให้มีจำนวนมากขึ้น ทั้งรูปแบบธนาคารขยะ ธุรกิจเพื่อสังคม ตลอดจนโครงการร่วมมือระหว่างสมาคมผู้ประกอบการภาคเอกชน ที่ให้ความสนใจและร่วมผลักดันแนวคิด Sustainable Development Goals และ BCG หรือว่า Bio Circular Green Economy การดำเนินการจะมุ่งเน้นพื้นที่นำร่องศักยภาพโดยใช้เกณฑ์การมีเครือข่ายดำเนินการอยู่เดิม ที่ตั้งพื้นที่ยุทธศาสตร์ทั้งเชิงเศรษฐกิจและที่อยู่อาศัยสำคัญ ตลอดจนพื้นที่ที่มีสถิติปริมาณขยะระดับสูงอย่างมีนัยสำคัญ โดยแบ่งการบริหารจัดการออกเป็น 3 มิติ ดังนี้ ต้นน้ำแยกขยะต้นทางด้วย 3 ประเภท ได้แก่อินทรีย์ รีไซเคิล และทั่วไป โดยพิจารณาการควบคุมการแยกโดยการให้ถุงหรือถังแยกสี นอกจากแยกแล้ว ถุงและถังยังสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการควบคุมปริมาณการทิ้งขยะต่อวันให้อยู่ในเกณฑ์ที่ชำระค่าบริการกับกทม.ไว้ รวมถึงสร้างคู่มือการแยกขยะในการประชาสัมพันธ์ สร้างแรงจูงใจให้กับผู้แยกขยะโดยคืนปุ๋ยอินทรีย์ให้กับประชาชนที่ช่วยแยกขยะ และเก็บค่าขยะเฉพาะขยะทั่วไป ขยะอินทรีย์และรีไซเคิลไม่เก็บ ร่วมกับผู้ผลิตสินค้าและผลิตภัณฑ์ตามหลักการ EPR หรือหลักการที่ขยายความรับผิดชอบของผู้ผลิตไปยังช่วงชีวิตต่างๆของบรรจุภัณฑ์ ระยะกลางน้ำ กำหนดวันในการเก็บขยะ จำแนกรถในการเก็บขยะอินทรีย์ เศษอาหารและขยะทั่วไป อันนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับในการแยกรถเก็บขยะอินทรีย์ เศษอาหารและขยะทั่วไปเนี่ย มันค่อนข้างจำเป็นนะ เพราะปกติเราจะรวมขยะทิ้งกันไปเลยใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเป็นคันเดียวกันอย่างเงี้ยก็จะมี mindset ว่ารวมไปก็ทิ้งรวมกันอยู่ดี อันนี้ต้องปรับก่อนเลยนะผมว่า คือผมไม่แน่ใจนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเขารวมกันจริงๆหรือเปล่า แต่ เชื่อว่าน่าจะมีบางคันที่ทำดีอย่างเงี้ยเขาก็จะแยกกันชัดเจน บางคันอาจจะรวมกันจริงๆก็ได้นะผมก็ไม่ชัวร์แต่พอแยกกันชัดเจนนะแยกคันไปเลยอย่างเงี้ยมันชัดนะครับว่า ขยะที่เราแยกไปเนี่ยมันเอาถูกเอาไปจัดการอย่างเหมาะสมจริงๆไม่ได้เอาไปรวมกันแน่นอนอย่างเงี้ยก็จะช่วย ส่งเสริมภาพลักษณ์แล้วก็ความเข้าใจกับประชาชนได้ผมคิดว่าน่าจะมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้นครับการทำแบบนี้สำหรับระยะกลางน้ำมาดูปลายน้ำกันบ้างเตรียมความพร้อมโครงสร้างพื้นฐานการจัดการของกทมให้มีความพร้อมในการรับมือกับปริมาณขยะแต่ละประเภทที่จะเกิดขึ้นในกทมเช่น เครื่องจักรและระบบการเปลี่ยนขยะอินทรีย์เป็นปุ๋ยครอบคลุมทั้ง3ศูนย์ได้แก่หนองแขมสายไหม และอ่อนนุช และการเปลี่ยนแปลงขยะทั่วไปปนเปื้อนมาเป็นขยะ RDF ตรงส่วนนี้ผมว่าขยะทั่วไปนะครับมันก็มีที่ไปไม่มากครับไม่ฝังกลบก็เอาไปทำเป็นพลังงานเชื้อเพลิงหรือว่า RDF นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะ zero waste to landfill แล้วนะครับคือจริงๆไม่ควรจะมีพื้นที่ไหนที่ต้องมารับหน้าที่เป็นหลุมฝังกลบขยะแล้วล่ะเพราะว่ามันไม่ได้สร้างประโยชน์อะไร ให้เลยนะครับมันก็มีแต่โทษอะผมคิดว่านะเอาไปทำ RDF ก็ดีครับแต่มันก็ต้องแบกรับต้นทุนนิดนึงแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วล่ะสำหรับขยะทั่วไปนะครับ อันต่อไปก็คือเพิ่มจุดรับทิ้งขยะจุด drop off ขยะ recycle ที่ประชาชนสามารถนำมาเปลี่ยนเป็นสิทธิประโยชน์ได้เช่นสะสมแต้มแลกส่วนลดเพื่อใช้ร่วมกับสินค้าหรือบริการของเอกชน ผมว่าจุดนี้ก็พอมีเห็นอยู่บ้างแล้วแต่อาจจะไม่ได้benefit มากขนาดนั้นไม่ได้สิทธิประโยชน์มากขนาดนั้นก็ถ้ารัฐผลักดันได้หรือกทมผลักดันได้ก็น่าจะช่วยได้ตรงส่วนนี้แต่ก็ต้องดูดีๆนะครับมันก็อาจจะมีเรื่องการทุจริตกันอะไร ต้องให้ชัดเจนแล้วก็ มีการวัดที่แบบ เป็นเชิงวิทยาศาสตร์นะครับอันนี้ก็อาจจะต้องใช้ effort เยอะนิดนึง แต่ก็สามารถผลักดันให้คน มีแรงจูงใจในการลดแยกขยะครับ อันต่อไปสุดท้ายคือจัดกระบวนการนำปุ๋ยไปให้กับสวนสาธารณะและเกษตรในเมืองตรงนี้ก็น่าจะไปสอดคล้องกับนโยบายสวน15 ทีนะครับ พอมีสวนเยอะๆพื้นที่สีเขียวเยอะนะครับปุ๋ยก็เป็นสิ่งจำเป็นก็ทำให้ต้นไม้เติบโตได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องอาจจะต้อง concern เกี่ยวกับความสะอาดนิดนึงนะครับว่าปุ๋ยเราหมักดีหรือยังหรือยังไงขยะอาหารเนี่ยมีทุกวันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันก็มีปริมาณที่เยอะแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะสามารถบริหารให้มัน จริงๆทางทฤษฎีก็เป็นไปได้นะเพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็คงจะมีขยะเศษอาหารเป็นของตัวเองแล้วแต่ละพื้นที่ก็จะมีสวนใกล้เคียงเป็นของตัวเองเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันไม่ห่างกันเกินไปมากนะครับหมายถึงบริเวณที่รวบรวมขยะเศษอาหารแล้วทำปุ๋ยกับตัวสวนไม่ห่างกันเกินไปเนี่ยในแง่ค่าใช้จ่ายทางด้านโลจิสติกก็อาจจะลดลงไปได้ด้วยมันไม่ได้มารวมศูนย์ที่เดียวแล้วกระจายออกไปนะอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ยากเพราะมันจะมีค่าโลจิสติก แต่ถ้าเกิดว่าทำใกล้ๆบริเวณสวนแล้วเอามาใช้ต่อเลยเงี้ยผมคิดว่าดีนะครับเผลอๆอาจจะให้สวนเป็นศูนย์รวมของ ขยะเศษอาหารเลยก็เป็นได้นะแต่มันก็จะมีเรื่องความดูแลความสะอาดก็อาจจะเป็น สิ่งที่ต้อง concern เพิ่มเติม เป็นไปได้ทางทฤษฎีแต่ปฏิบัติต้องลองดูนะครับว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ นโยบายที่เหลือที่เกี่ยวข้องกับการแยกขยะก็จะเป็นเหมือน คือเป็นนโยบายเสริมๆนะครับคือถ้าเรามี solution เดียวเนี่ยอาจจะช่วยแก้ปัญหาได้จริงแต่ว่ามันก็ไม่ใช่สาเหตุที่เราจะปิดกั้น solution อื่นๆถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็จะมีนโยบายนี้ครับมุ่งเน้นการแยกขยะต้นทางและขยะเปียกจากองค์กรแบบมุ่งเป้า กรุงเทพจะได้เรื่องการริเริ่มการจัดการแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง ของแหล่งพาณิชยกรรมอันนี้เขาโฟกัสไปที่พวก แหล่งที่มันมีกิจกรรมเยอะนะครับพวกสยามสีลมนะฮะ ที่มีผู้ใช้งานหนาแน่นแล้วก็ปลูกฝังค่านิยมการคัดแยกขยะอย่างเป็นระบบให้กับเยาวชนและประชาชนทั่วไป เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมวิถีใหม่เพื่อเมืองที่ดีขึ้นอันนี้ก็สำคัญมากเช่นเดียวกัน นี่ครับเริ่มดำเนินการคัดแยกขยะอย่างจริงจังในหน่วยงานองค์กรโดยเฉพาะขยะอินทรีย์ ขยะเศษอาหารหรือขยะรีไซเคิล เริ่มจากหน่วยงานสังกัดกทมเองและสถานที่ที่องค์กรที่มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจและผู้ใช้งานจำนวนมากประกอบด้วย 1. หน่วยงานภายใต้กทมสำนักงานเขตศูนย์บริการสาธารณสุขและโรงเรียน 2. พื้นที่ตลาดภายใต้สำนักงานการตลาด สำนักงานตลาดครับ และร่วมมือกับพื้นที่เอกชน 3. ก็คือห้างสรรพสินค้า community mall ศูนย์อาหาร ส่งเสริมและผลักดันสนับสนุนการแยกขยะด้วยการพิจารณาลดค่าเก็บขยะหรือยกเลิกการเก็บขยะเก็บค่าเก็บขยะนะครับ พร้อมทั้งส่งเสริมและทำงานร่วมกับภาคประชาสังคมและเครือข่ายที่ขับเคลื่อนด้านสิ่งแวดล้อมเช่นการแปรรูปขยะตามหลัก Circular Economy และการนำขยะกำพร้าแปลงเป็นเชื้อเพลิงขยะหรือว่า RDF ที่ย่อมาจาก Refuse Derived Fuel นะครับ ในส่วนของนโยบายนี้นะครับผมคิดว่าพื้นที่ดังกล่าวที่เขาไล่เรียงมานะครับ3พื้นที่ก็เป็นพื้นที่ที่มีปริมาณขยะมากกว่าบ้านเรือนหลายๆที่นะครับรวมกันอีกเพราะฉะนั้นถ้ามาจัดการตรงนี้ได้ก่อนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ เกือบ 50% แล้วนะครับของปริมาณขยะทั้งหมดที่เกิดขึ้นในกทม. ก็ดีครับคือหน่วยงานพวกนี้พื้นที่เหล่านี้นะครับก็มีหน่วยงานที่ดูแลอยู่แล้วผมคิดว่าน่าจะควบคุมจัดการได้ง่ายกว่าบ้านเรือนซะอีกนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ควรต้องเริ่มทำเหมือนกันนะครับ นโยบายถัดไปก็จะเป็นภาคครัวเรือนบ้านเป็นหลังๆมากขึ้นนะครับก็คือนโยบายลดขยะไซส์เล็ก เข้าใจเมืองเข้าถึงบ้าน ลดปัญหาขยะตกค้างส่งกลิ่นเหม็นในย่านที่พักอาศัยและชุมชน รวมถึงการลากขยะและการจัดเก็บขยะของกทม.ก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับกทม.เป็นเมืองที่มีพื้นที่ตรอกซอกซอยจำนวนมาก ส่งผลให้รถเก็บขยะคันใหญ่ที่มีปริมาณมากกว่า 2,000 คัน ซึ่งส่วนใหญ่มีขนาดความจุ 5 ตันไม่สามารถเข้าสู่ชุมชนและตรอกซอกซอยได้ กทม.จึงจัดให้มีเจ้าหน้าที่ลากขยะที่จะเข้าไปตามตรอกซอกซอยเหล่านั้น และนำขยะ ออกมารอยังจุดพักขยะข้างรถเก็บขยะคันใหญ่ เพื่อแก้ปัญหาขยะตกค้างและส่งกลิ่นเหม็นตามครัวเรือนและซอยย่อย ยิ่งไปกว่านั้น บางพื้นที่ยังคงต้องใช้เรือเก็บขยะในการเข้าถึงชุมชนริมคลอง ที่อยู่ลึกและกระจายตัวออกไป ดังนั้นกทม.จะออกแบบศึกษาและพัฒนาโมเดลจัด รถจัดเก็บขยะขนาดเล็ก ควบคู่กับอุปกรณ์และรถช่วยลากขยะ เพื่อเข้าถึงตรอกซอกซอยและชุมชนริมคลอง ที่หลายแห่งมีความกว้างเพียงทางเท้า และทางมอเตอร์ไซค์ขับผ่าน ก็คือน้อยกว่า 1-1.5 เมตรนะฮะ โดยเป้าหมายระยะยาว มุ่งเป้าการลดปัญหาขยะตกค้างและส่งกลิ่นเหม็นในชุมชน เพิ่มรอบการเก็บขยะให้มีประสิทธิภาพ โดยต้องทำควบคู่กับการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางให้ถูกวิธี อันนี้ก็เป็นภาพย่อยนะครับ หลังจากที่เราเก็บภาพใหญ่เมื่อกี้ไปละ 3 พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่กิจกรรมเยอะนะครับ ชุมชนเองตามตรอกซอกซอยก็ต้องเข้าไปเก็บให้ครบถ้วนนะฮะ ก็เป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้วนะครับ นโยบายสุดท้ายที่เกี่ยวกับขยะนะก็คือนโยบายส่งขยะคืนสู่ระบบ อันนี้เนื้อหาจะใกล้เคียงกับ นโยบายอันแรกนะครับ สร้างต้นแบบการแยกขยะต่อยอดให้มีการแยกขยะระดับเขตสมบูรณ์ครบวงจร แต่เป็นการต่อยอด ในเรื่องของการนำกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ก็เนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือต้องมีจุด drop off แล้วก็เป็นการ collect ขยะที่ recycle ได้ เอามาเข้าสู่ระบบในการ recycle ต่อไปนะครับ ก็จะมีจุด drop off มีตู้รับคืนผลิตภัณฑ์ recycle สะสมแต้มกันไปนะฮะ แล้วก็มีธนาคารขยะชุมชน สถานศึกษาและตลาดนัดขยะรีไซเคิล ผลักดันโมเดลธนาคารขยะรวมถึงโครงการความร่วมมือในการดูแลผู้ประกอบการการรับซื้อของเก่า หรือซาเล้งในเมือง การจัดอบรม การออกแบบระบบการบริหารจัดการอย่างมืออาชีพ เปิดพื้นที่กิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม และธุรกิจเพื่อสังคม หรือว่า Social Enterprise ที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบัน รวมถึงบริษัทผู้ผลิตที่ทำ EPR Extended Producer Responsibility มาช่วยสร้างแรงจูงใจในการสนับสนุนการขนส่ง เพื่อให้เกิดวงจรการจัดการในระยะยาวอย่างยั่งยืน อันนี้ก็จะเห็นภาพของการ ใช้เอกชนเข้ามาช่วยในการผลักดันให้มีการนำขยะเข้ามารวบรวมแล้วก็เอาไปรีไซเคิลได้นะครับก็จะเป็น economic of scale ที่จำเป็นนะครับ แล้วก็ ภาคกทมเองไม่ได้เป็นคนทำหลักนะครับจะพยายามกระจายให้ คนอื่นช่วยกันทำบ้างเพราะว่ากทมลำพังเองก็คงทำได้ไม่มีประสิทธิภาพเท่ากับ เอกชนทำนะครับ อันนี้ก็ดีครับเป็นภาพที่ดีในการร่วมมือกันเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องขยะเนี่ยก็เป็นเรื่องของทุกคนนะครับทุกคนสร้างเพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันดูแลไม่ใช่ผลักภาระให้กทมนะครับ จบนะครับเรื่องขยะอันนี้ก็มีเรื่องนึงที่ผมคิดว่าสำคัญเหมือนกันนะครับก็คือนโยบายรณรงค์สิทธิและระเบียบวินัยพลเมืองในเรื่องการจราจรความสะอาดคอร์รัปชันแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับ สังคมที่ประชาชนเคารพในสิทธิของกันและกันอันนี้จะเป็นเป้าหมายหลักของนโยบายนี้เลย ถ้าทุกคนเข้าใจแล้วก็เคารพสิทธิของกันและกันเนี่ยจะไม่มีการทิ้งขยะ เรี่ยราดจะไม่มีการคอร์รัปชันจะไม่มีการ เขาเรียกอะไรอะย้อนศรหรือว่าไม่เคารพกฎทางจราจรอะไรอย่างนี้เลยนะครับเพราะทุกคน ให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็ทุกคนรู้ว่าทุกคนมีสิทธิ์อะไรแล้วก็ไม่ไปก้าวก่ายไม่ล่วงเกินสิทธิของคนอื่น มันจะตอบแก้ปัญหาได้หลายหลายปัญหามากๆเลยนะครับ จะทำได้เนี่ยก็ต้องสร้างจิตสำนึก ส่วนร่วมในการที่จะอยู่ร่วมกันรักษาสิทธิร่วมกันและวินัยของพลเมืองทางด้านจราจรความสะอาดความโปร่งใสและสิ่งแวดล้อมเช่นการรักษาความสะอาดและสิ่งแวดล้อมเมืองการแยกขยะการเคารพกฎจราจรความโปร่งใสและสิทธิในการตรวจสอบโดยรณรงค์กับทั้งโรงเรียนในสังกัดกทมเจ้าหน้าที่บุคคล และอาสาสมัครของกรุงเทพมหานคร รวมไปถึงกลุ่มประชาชนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เช่นวินมอเตอร์ไซค์คนขับรถขนส่ง ในมิติด้านจราจรนะครับให้เขามาช่วยเพราะเขาอยู่บนท้องถนนอยู่แล้วก็ช่วยกันสอดส่องช่วยกันแจ้งอะไรเนี่ยฮะ แม่บ้านนิติบุคคลในมิติด้านความสะอาดอันนี้ก็เกี่ยวกับการแยกขยะด้วย เด็กนักเรียนอบรมในทุกๆมิติเพื่อให้เป็นส่วนช่วยสำคัญในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนกรุงเทพเด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้าถูกไหมครับถ้าเราปลูกฝังเขาแต่เด็กๆเนี่ยโตขึ้นไปเขาก็จะมีจิตสำนึกแล้วก็รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะครับ นอกเหนือจากการรณรงค์แล้วกทมจะปรับปรุงการออกแบบเมืองควบคู่ไปด้วยเพื่อช่วยเปลี่ยนพฤติกรรมของประชาชนเช่นการออกแบบมาตรฐานสีรูปแบบของถังขยะแบบใหม่ เพื่อให้ประชาชนเข้าใจการแยกขยะมากยิ่งขึ้นเช่นจุดเทน้ำทิ้งคู่กับจุดที่ทิ้งแก้วพลาสติก จุดวางไม้เสียบลูกชิ้นเป็นต้น ก็อันนี้ดีครับพวกสีต่างๆจริงๆก็เคยมีมาบ้างแล้วแหละแต่ตอนนี้ก็มั่วกันหมดนะฮะถ้าเรามาเซตมาตรฐานกันใหม่แล้วก็บอกไปเลยว่าถังนี้เก็บอะไร เศษอาหารทิ้งที่ไหนนะฮะมันก็จะช่วยให้จัดการแล้วก็แยกได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปเพิ่มความสว่างเพิ่มสัญญาณเตือนและจัดการกับสิ่งปลูกสร้างที่กีดขวางทำให้มองไม่เห็นผู้ข้าม อันนี้คงหมายถึงพวกทางม้าลายแล้วก็พวกกล้องวงจรปิด CCTV ต่างๆที่มีต้นไม้มาบังอะไรเงี้ยนะครับก็ถ้ามีกล้องมันก็เหมือนมีคนช่วยตรวจมากขึ้นเวลาคนทำผิดเงี้ยก็จับได้ง่ายขึ้นนะครับก็จะทำให้ คนตระหนักมากขึ้นแล้วก็ไม่ทำผิดอะไรอย่างนี้นะครับ เพิ่มความสว่างก็เป็นเรื่องความปลอดภัยด้วย อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับถ้าเกิดว่าข้อนี้จริงๆอ่ะนโยบายนี้สำคัญมากเลยนะครับแต่มันก็เป็นรูปธรรมยากเช่นเดียวกันคือมันเป็นนามธรรมพูดดีครับแต่ว่า action ที่ทำเนี่ยมันก็สนับสนุนได้ส่วนหนึ่งแต่ว่าเรื่องหลักจริงๆแล้วคือเรื่องของการ educate นะครับการให้ความรู้การสร้างความเข้าใจการสร้างความตระหนัก มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ง่ายนะครับในการที่ทำแต่ถ้าทำได้เนี่ยมันแก้ปัญหาได้หลายเรื่องจริงๆนะฮะ ก็คาดหวังนะครับและอยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆนโยบายทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็มีส่วนช่วยได้ระดับหนึ่งแล้วก็พยายามอะไรบังคับให้เรา มีจิตสำนึกในลักษณะแบบนั้นหรือมีพฤติกรรมที่ เป็นไปในทางที่ทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นนะครับซึ่ง เราเองถ้าเราไม่เอานะครับถ้าเราเป็นคนที่แบบไม่เข้าใจไม่สนใจเนี่ย นโยบายมีมากแค่ไหนขอความร่วมมือมากแค่ไหนเราก็ไม่ทำถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันต้องไปควบคู่กันเผลอๆจะสำคัญกว่านะครับเรื่อง ความเข้าใจความรู้ความตระหนักเนี่ย ซึ่งมันก็สร้างยากเช่นเดียวกันนะครับคือถ้าเกิดสังคมไม่เอื้ออำนวยจริงๆแต่เรามีจิตสำนึกเนี่ย เราก็จะพยายามทำให้มันได้อย่างที่ทุกวันนี้ไม่ได้มีการแยกขยะชัดเจน แต่แต่ละบ้านเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเขาสนใจนะครับเขาจะพยายามแยกของเขาเองแล้วก็นำไปทำประโยชน์เอาไปขายเองจริงๆก็เป็นประโยชน์นะครับเพราะว่ามันจะได้ถูกนำไปเข้าสู่ระบบในการรีไซเคิลใหม่ แต่สำหรับคนที่ไม่สนใจเนี่ยยังไงก็รวมกันอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมากนะครับย้ำหลายรอบจริงๆนะครับผมเองก็อยากเป็นช่องทางหนึ่งเป็นสื่อหนึ่งที่เสริมแทรกความตระหนักด้านสิ่งแวดล้อมเสริมแทรกความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมไปให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์แล้วก็ได้เพิ่มมุมมองทางด้านสิ่งแวดล้อมผนวกไปกับการดำเนินชีวิตของแต่ละท่านทุกท่านนะครับ ยังไงก็ฝากรายการนะครับสำหรับสัปดาห์หน้าจะไม่ใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ว่าและไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองเท่าไหร่แล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมคอนเทนต์หลักนะครับพอมาทำเรื่องเกี่ยวกับผู้ว่าเรื่องเกี่ยวกับการเมืองนี่วิวเพิ่มขึ้นนะครับถือว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ผู้คนสนใจนะครับ ก็จะหาเรื่องที่ทุกคนสนใจมาเล่าสู่ให้ฟังกันอีกนะครับภายใน EP ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ EnviTopics เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ